อัด Forsaken กูตายแน่กูบอกเลยไอ้เหี้ย มาดูกันแชทอัด Forsaken วันนี้จะรอดหรือจะร่วง
เฮ้ยแป๊บนึง ไปอาบน้ำครับ
โอ้ยมีคนหนีไปอาบน้ำ
อ่ากูอยากไปบ้านมึงอีก
ป่วย ห้องกูยังรกอยู่เลย
เออห้องกูเรากูอยากไปบ้าน มึงก็เห็นแล้วนี่
เออห้องมึงอะรกกว่ากูอีก แม่งขยะเต็มห้องเลยมึงอะ
แต่อย่างน้อยกู อย่างน้อยกูก็มีทางเดินปะ
เออแล้วแต่มึง แชทโนริแชทโนริเป็นแชท โอ้แชทแชทเครื่องปลอมแชท โอ้ยเครื่องกระจอก
เอ เอฟ เค ใช่ไหมเนี่ย อืม เอ เอฟ เค ตั้งแต่เกมที่แล้วตอนนี้ เจก็มายัง เอ เอฟ เค ที่อันนี้อยู่
เออเออเดินไม่ได้ เออ ไอ้เหี้ยกูตาย เต
อืมวัด
การต่อคนอื่นทำให้ตาย กูเพ้อตอกมันแล้วกูตาย
ก็บอกแล้วว่าทำเหมือนโอไว้ ตอกหลังไม่ได้ตอกหน้าก็ได้
อ้าวควาย คราว
โอ้นั่นนั่นกู เอฟ เค ยังยิงไม่โดนเหรอ มึงมึงอย่าหลอนเหมือนกูดิพี่ อย่าหลอน ไปหาไม้ดีมากไปหาไม้
โคตรเลือเลยว่ะตี แชทกูเป็นแชท กูเป็นแชท
มึงจะพาคน
แชทแชทแชทดูดิแชท
ไม่ไม่
แฮกหลอดอ่ะ
ไม่เอาหมวกเท้า
แฮกแฮกหลอดแชทแฮกหลอดไม่เล่นเล่นไม่เป็น
เร็วผมจะกินทำอะไรสักอย่างเพราะว่ากูไปดูดาวกูไปดูดาวอัปเดตอัปเดตแล้วไม่อัปเดตไม่ดีกว่า Forsaken สองเท่า เออเกมไม่งมันอัปเดตขนาดนี้ อัปเดตขนาด
เออแล้วก็กระโดดลงลิขสิทธิ์เพลงอะไรเหี้ย เออเออจอไม่ไม่รับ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 ใครทั้งนั้น ไม่รับไม่รับไม่รับ แชทคลิปแรกของ Forsaken แชท
หาย
เออเออ
หายอะไร
โอ้ปิง โอ้ปิงขนาดนี้ ปิงขนาดนี้กูหรือมึง
มันปิงจนกูได้ มันปิงจนโอ้สกิลสกิลสปีโอเวอร์ไลท์โทได้ไงวะ เอาไปขนาดเท่าไหร่ก็ได้ หายตัวไปยาก
โดนตีนะ ตีกาก แปะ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 
เชนไปเลยตัวไหนมาเล่นเลยอีกเด็ก ตัวสาหัสเต็มเซตกูน้ำไม่เก็บหนักกว่าเลย ไปนะเดฟเก
แชทไอ้อ้วนข้างหน้าแชท
ตามสบายไปฆ่าอ่า
เข้าไปเลยลูกๆของฉัน
ไปไป ไปเอ็มไอหนีแหละ ไอเกเลือกสู้
เนี่ย
แต่เกจะเข้าหลัง แต่หลังเขาไม่สำเร็จและเกก็ทำอะไรไม่รู้โอเคเขาตายแล้ว ไม่ยังไม่ตายพี่ คิดว่าโดนเผาตาย โอเคแต่เขาตายโดยการจับคอเรียบร้อยแล้ว
แชทไอ้อ้วนแชท ไอ้อ้วนอยู่ข้างหลังแชทเอาหายแชท โอ้ย
วิ่งช้าจังวะเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตัวไหนตัวจริงใครตัวจริงกันใครตัวจริงนี่ตัวจริง
มึงขาด มึงขาดสารอาหารมาจากไหนมึงวิ่งช้าจัง
<laughs> คราวหนึ่ง
นี่แบบ เป็นยังไง
เอาเลยแชทแชทลุมแชทลุมเอาดากมาเลยแชท
ไอ้เหี้ย เขาหลบได้ แล้วขอขอแอบนิดนึงก็เลือดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่โดนวะ เอออืมเจอคนหน้าหล่อ
ที่ตีไม่ใช่ผมนะครับมันก็แค่พลาดหนึ่งตา
โอ้ยแหลก คนอัดแหลกคนอัดแหลกโอ้ย เคนไม่อยู่ไหนวะ กูจำได้กูเห็นเคนอยู่นะ
ฮะ เมียอะไรเกตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่เชนเชน
ไอ้เกตไม่เกมาจากไหนวะ
หมดกันไอ้เหี้ยกูคิดสุดโหดกู
ยิบหลังหน่อยพี่ นั่นแหละตาย ไม่ ไม่ได้ตังค์ไม่ก็แซน ไม่ได้ตังค์
เพื่อตายเลย
How to give that skin
ตีมบอกไว้เดียวว่าไม่มีทางเอาแล้ว
bro
ไม่เอา
กูยังพิมพ์ไอไม่ได้กูคิด กูกูก็พิมพ์ไม่ได้ Ghost
เยียวยา
มีบาโยเลย
เออไปเยอะ
มี มีนี่นะ Killer skin โอ้
ไม่มีทางเอาแล้วแชท ใช่ไหมวะ โอ้ยค้างโอ้ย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 เมคิดของฟรี มาสี่นี่ไม่กับอ้าวไม่ได้อ้าวคราวพันยาเลย
อืมคราวสาม คราวสามชาอะไรเนี่ย
แมสสีอินเฟคชั่น
เมื่อกี้แบบอืมหลังเปียกพอใช้ได้อืมตีจิ้มไม่โดน
คราว ที่เกม แมสสีอินเฟคชั่นกูไม่ได้กูไม่ได้อีกแล้ว
เข้าหลังหนึ่ง
เออว่าได้ว่าได้
อย่างนั้นก็เข้าหลังได้สักที
พันยาแม่เลย โชว์เลย
ทำร้ายทำร้ายจิตใจกูทำที่โดนไล่
อือฮึ
เรียบร้อย
แมสสีอินเฟคชั่นเอาออกมานี่ไม่ต้องเด้งเอา
ต้องดูได้ไงก็ดูมันเหมือนจะฆ่าตัวทำ
กูได้แล้ว กูรับแทนกูรับแทนกูรับจบกูรับจบรับจบ damage เอ้ยเอ้ยวิ่ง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 
คนกำลังอู้งานปั่นไฟ เอาละแต่ละงานอู้งานปูไฟอีกแล้ว เดี๋ยวไปโดนดวงไหนมาวะ โอ้เดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะทำไมตายเยอะ
ไม่นั่นแหละเกิน
ตาย
ไม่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 กูแหลกกูแหลกกูแหลก
จิ้มได้แต่จิ้มแค่หน้า
แม่สิแม่นะอ่ะ นะอ่ะ กูรู้แหละว่ากูแหลกอะแต่กูจะไม่ยอมกูกูไม่ยอมตายไปนะครับ ไม่ ไม่ เออ ไม่อ่าเอ้ยเอ้ยกูรอด แต่กูตายแล้วแหละลาก่อนเฮ้ยกูยังรอด ไม่ใช่มึงเอ้ยวิ่งหนีเลย
เจอจี้ไว้งั้น อืมแล้วก็วันเอ็กติดตันเฉยเลยแบบติดตันยา
ไอ้เหี้ยรอด
โอเคมันตื่นแล้ว
รอดเฉย
ระวังด้วยมันเปิดตาเรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้รอดละ ไม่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  ครับ กูจะลงตัวโยนเฉยแม่งมีเต็มแล้ว แมทริกโต๊ะแม่งดักกู เออโดนแล้วตายละลาก่อน
จะไปหาอยู่ทำไมเนี่ย
ไม่
ใจเย็นปีแล้ว
ไม่มีทาง ไม่ กูรอด
ขี้เกียจเดินแท้อืมวัดเอ๊ะทำไมขี้เกียจเดินมากเลยเราเลยกระโดดสตันด้วย
แมทริกอินเฟคชั่น
ก็ ยังไล่อยู่เก็บเสียงคนยังไล่
เชี่ยกูตายแล้วลาก่อนนะ เพียงไม่ตายเพียงรอดอ้าวแตกแล้ว
ต่อไป
ช่วย
ไปในระยะที่ยาว
ขึ้น
โอเคแล้วก็จะไงนี่ก็ตากุยรออะไรล่ะ
เออเอาละตาสุดท้ายตาหน้ากูปิดคลิปกูไม่ไหวแล้วแหลก เต
ฮะ
โคตรแหลก
ก็นี่วันกระดานมันติดต่อ ไม่ได้กระดานโรงเรียนนะเชื่อว่าจะไปแหลกนะ
โคตรแหลกเลย ไม่ไม่ไม่
เมื่อเมื่อกี้
เอาละนี่คือศึกของแม่ลูก
เมื่อกี้คอเมื่อกี้คอกูหัก คอกูคอหักเลย
เว้ยมึงเข้าเสร็จพอดีแชทใจเย็นแชท อย่าเพิ่งด่ากันนะแชท อะไรมันไม่เอาเลยอ๋อไอ้ซัมมอน เดอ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 
โอ้ยโอ้ยตีกันไม่กี่ตัว ฟันว่าโอเคจีจี
อ๋อเรียบร้อยแชท แชทแม่ตายแชทแม่ตาย แหลกแหลก เอาละตีครั้งสุดท้ายฉันจะอยู่เป็นคนสุดท้าย แล้วแกก็ต้องปล่อยฉันอยู่คนสุดท้าย
เออ
ไอ้วันเอ็ก วันเอ็กวันเอ็กตัวเซล เมเลเชเลสกี้เว้ยฉันจะเล่นจะเล่นเกตโต
แต่เราเล่นฉันจะไปเก็บเกมไม่ดิฉันจะเก็บเกมเป็นคนที่สองต่างหาก ไม่ไม่ถึงลองลองสุดท้ายได้เลย
โอเคได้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 มาดูกัน
เฮ้ย don't don't kill me
ดอนดอนคิวมี ดอนไม่ใช่ดอนดอนดอนเว้ยไม่ใช่ดอน
ไม่รู้ติดดอนมากเกินไป เออก็คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยอย่าฆ่าฉันนึกคิด
วันเอ็กวันเอ็กไม่
อืมแล้วกูก็กลัวซี่เลย
อันนี้มันก็เอ็กจริงนั่นแหละแม่ง ไอ้ไข่
อาร์ เอฟ เค ก่อนอันดับแรกเลย
เตอันนี้มึงก๊อปกูป่ะเนี่ยเต ไม่ใช่เสียงมาไปโตตามกูเนี่ยเอ้ยก๊อปก๊อปก๊อป
ไม่เพราะว่ารู้ไอ้คนนี้มันตื่นนั่นไงตื่นจริงด้วย อืมสูงทำไม สูงทำไมแล้วกูทำอะไรกูเนี่ย โอ้ย
แชทผมโดนแย่งปั่นแชทผมโดนนูปั่นผมเอ้ย เฮ้ยหลอนว่ะหลอนตัวเองเลยนะแม่งตอนนี้ แชทนูบนูบแย่งผมปั่นแชท
เบื่อกูลืมไปว่าต้องดูนี้ด้วยเดี๋ยวมันเข้าหลังกู
แชท ของทุกอย่างเป็นของผมแชท แชททาน ว่าทำไมเสียงเคสซีมันคุ้นๆ ก็เลยช่วยเล่น yourself
รู้จักตีหลอกดาว What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยว มึงพาสีอะไรกันพาสีอะไรกันทำไมตีไม่โดน โอ้แต่กูยากเนี่ย ลืมไป เร็วร้อย
แต่ว่าลิขสิทธิ์ถ้าลิขสิทธิ์มาคือคลิปโดนตับลบอ่ะ โอ้โอ้ไม่โดน นี่บล็อกโหด ซิเดสกี้ถอยมา นี่เนี่ย
โอ้ขอบคุณมาก
<laughs> ซิกี้แบบ
ไอ้ สัตว์สัตว์สัตว์ไม่น่ากว่านี้เลย
ซิเดสกี้แบบไอ้เหี้ย
มันบอกว่าอะไรเบื่อ The Gate
โอ้ยเอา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 เดินไม่ติดเลย
มี อ้าว
โอ้ยอย่าทำแบบนี้
ขอน้ำ เร่งน้ำเมด
ไอ้เหี้ยกูเดินไม่ติดเลย พันยาก่อน เอ้ยเอาไปก่อนกัน เดินไม่ติดแชทกูเดินไม่ติดแชท เอ้ยนี่กูรับ damage แทนละโอ้ยจะตาย
เดี๋ยวเอาสองตัวก่อน
อืม เลือดเติมไปน้อง แชทเราจะเป็นฮีโร่แชทเราจะเป็นฮีโร่แชทนี่แน่
เออ การอะไร กูลืมไปจริงๆตอน
ไอ้เกตไอ้คุย เจอกันแชท
อ๋อเห็นเดียว
เอาไว้คลิปหน้าแชทลาก่อน